Yeehaw!
ใครตดวะ
เหม็น ขี้เน่าเลยเนี่ย
เฮ้ยรถชนกันดูดูดินั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน ไหนไหน รถดูดซ่วมจริงนะ
เฮ้ยในรถไม่ยุงด้วยวะ
ไหนไหนไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหม็นเลยนะ คงจะตายจริงๆอะไรโอ้โหเหม็นบ้าง กลิ่นมาเลย
เฮ้ยเนิน เฮ้ยเนินแล้ว เนิน ข้างหน้าไม่มีเนินนะ
ข้างหน้าไม่มีเดินละ
กินแล้วนะ
กินแล้วดิ
ให้เพื่อนขอเพลงหน่อย
โอ้โห
โย
กินอะไรวะเนี่ย กินด้วยอ่ะกินอะไรอ่ะโอ้โห
เพลงมีกลิ่นด้วย
โย
เหม็นเลยอ่ะโอ้โห
ว่ะ กลิ่นใช้ได้ยังเนี่ยไปเปิดกระจกให้หน่อยดิ
กลิ่นอะไรวะ
เออดิ
อ๋อกินทุเรียนค่ะเพิ่งซื้อมาจากเซเว่นมาตะกี้เองหอมไหมหอมนะ
ทุเรียนเน่าเนี่ย
เซเว่นมีขายทุเรียนด้วยเหรอ
นี่หอมไหม
ไม่หอม
แม่ครับผมตดเสร็จแล้วครับ ว่าแล้วกินอะไร เฮ้ยซีเบารถว่าขอถูกด้วยดิ
อ้วกเน่าว่ะเจฟ อ้วกเน่า
สุดแล้ว ไม่สุดใช่ไหมเนี่ย
เจมขออนุญาตตอนหน่อยนะ ข้าขออนุญาตตอนหน่อยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮาทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ha.